สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ เราจะขึ้นบทใหม่หนังสือเล่มใหม่คือเล่มสองถูกไหมคะ บทที่หกค่ะ เศษส่วนค่ะ เมื่อเราเรียนจบบทนี้แล้วนะคะ นักเรียนจะได้อะไรบ้าง หนึ่ง ระบุเศษส่วนแท้ เศษเกิน และจำนวนคะ สอง แสดงปริมาณของสิ่งต่างๆ ด้วยเศษส่วนและจำนวนคละ สาม เปรียบเทียบและเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละ สี่ หาผลบวกผลลบของเศษส่วนและจำนวนคละ ห้า แก้โจทย์ปัญหาการบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละ และนำไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆค่ะ เรามาดูค่ะในตัวอย่างหน้าต่อไปใช่ไหมคะ จะมีการทำส่วนผสมสำหรับทำน้ำผลไม้ รวมจำนวนห้าแก้ว มีส่วนผสมอะไรบ้าง น้ำเชื่อมกลิ่นสละใช่ไหมคะ เราจะอ่านว่าอะไรคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงใช่ไหมคะ น้ำ น้ำสับปะรด เศษสามส่วนสี่ถ้วยตวง น้ำส้มคั้น เศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวง และน้ำสะอาดเท่าไหร่คะ เศษสามส่วนสี่ลิตรใช่ไหมคะ ไปดูที่หน้าที่สี่นะคะ เตรียมความพร้อม นักเรียนเปิดหนังสือเล่มใหม่นะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้าที่สี่ค่ะ พร้อมกับปากกานะคะ ข้อหนึ่งค่ะเขียนเศษส่วนแสดงจำนวนที่ระบายสี แล้วมาดูค่ะ เขาแบ่งส่วนทั้งหมดเป็นกี่ส่วนคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ส่วนใช่ไหมคะ แล้วเขาระบายสีกี่ส่วนคะนักเรียน หนึ่ง สอง สาม สี่ แสดงว่าเราจะได้อะไรคะ เศษสี่ส่วนหกนั่นเองค่ะ นักเรียนเติมลงไปเลยค่ะ ต่อไปข้อสองค่ะ รูปวงกลมค่ะ เขาแบ่งส่วนเป็นกี่ส่วนคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหมคะ ห้าส่วนระบายสีสองส่วน คำตอบที่ได้ก็คือเศษสองส่วนห้าใช่ไหมคะ ต่อไปข้อสองค่ะ ระบายสีแสดงเศษส่วนค่ะ ข้อหนึ่ง เศษสามส่วนสี่ แบ่งเป็นสี่ส่วน แสดงว่าระบายกี่ส่วนคะ สามส่วนค่ะ ระบายตามแควนเลยนะคะ ข้อสองค่ะ เศษสิบส่วนสิบ มีสิบช่อง ระบายสิบช่องถูกไหมคะ ระบายตามรูปเลยนะคะ นักเรียนทำทันไหมคะ ง่ายๆเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสามค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง อ่า แควนพาเติมแล้ว ข้อหนึ่ง เศษสามส่วนสี่ บวกเศษหนึ่งส่วนสี่ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับเศษสี่ส่วนสี่ใช่ไหมคะ หรือเท่ากับหนึ่งนั่นเองค่ะ เติมลงไปเลยค่ะ เติมเลขสามกับเลขหนึ่งค่ะ ต่อไปข้อสองค่ะ บวกกันได้หนึ่งอีกแล้วใช่ไหมคะ แควนก็เติมอะไรคะ เติมห้ากับแปด เศษห้าส่วนแปด บวกเศษสามส่วนแปด ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับเศษแปดส่วนแปด เศษแปดส่วนแปด ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับหนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสามค่ะ อ่ะตัวเศษเรามาดูที่ตัวเศษ เศษเท่าไหร่คะ เศษสิบสามเราก็เติมอะไรคะ เศษสิบสามเลย เพราะเศษเท่ากัน จากนั้นก็เอาเจ็ดบวกสี่ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ก็ได้คำตอบคือเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสามค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสี่ค่ะ เติมอะไรดีคะนักเรียน เติมอะไรคะ เติมสิบสองใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็สิบสอง เพราะว่าตัวมันต้องเท่ากันใช่ไหมคะ แล้วข้างบนก็คืออะไรลบกันแล้วได้สาม อะไรมั่งคะ เยอะเลยใช่ไหมคะ นักเรียนก็ตอบห้าลบสองก็ได้ค่ะ ห้าลบสองก็เหลือสามก็จะได้อะไรคะ เศษสามส่วนสิบสองค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะ เติมลงไปเลยนะคะ ต่อไปเจนมีเค้กหนึ่งก้อน แบ่งให้เพื่อนไปเศษหนึ่งส่วนสามก้อน ส่วนที่เหลือแบ่งให้สมาชิกในครอบครัวสี่คนเท่าๆกัน สมาชิกในครอบครัวแต่ละคนได้เค้กเท่าใด พร้อมเขียนรูปภาพประกอบ เรามาดูรูปภาพก่อนนะคะ ให้นักเรียนวาดรูปภาพก่อนก็คือ ในรูปภาพเห็นไหมคะ จะมีให้เพื่อนไปเท่าไหร่คะ อันดับแรกเราแบ่งเป็นกี่ส่วนคะ สามส่วนใช่ไหมคะ ส่วนที่หนึ่งใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าแบ่งให้เพื่อนไปเศษหนึ่งส่วนสามก้อนใช่ไหมคะ อันดับแรกเราก็ต้องมาแบ่งเป็นอะไรคะ เป็นสามส่วน ตรงนี้นะคะ หนึ่งส่วน สองส่วน สามส่วน อันนี้คือเราแบ่งให้ใครไปคะ แบ่งให้เพื่อนไปใช่ไหมคะ เศษหนึ่งส่วนสามใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ส่วนที่เหลือเรามาแบ่งให้สมาชิกสี่คนค่ะ ก็จะเหลือตรงสีขาวๆเห็นไหมคะ มาแบ่งให้สมาชิกสี่คน เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราแบ่งเป็นเศษหนึ่งส่วนสามแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่คะ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่ไหมคะ ต้องเป็นหกส่วน แต่สองส่วนนี้เราให้ใครไปแล้วคะ ให้เพื่อนไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเหลืออะไรคะ เหลือเค้กอยู่เท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เศษสี่ส่วนหกค่ะ แล้วสมาชิกในแต่ละคนก็จะได้เค้กเท่าไหร่คะ เศษหนึ่งส่วนหกก้อนค่ะ สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำหน้าสองและหน้าสามค่ะ ไม่ยากเลย ยังเป็นการทบทวนความรู้ที่เราเรียนตอนป สาม อยู่นะคะ หวังว่านักเรียนจะทำงานมาส่งคุณครูนะคะ สวัสดีค่ะ